せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนึ่งแค้นหนึ่งปรารถนา บทที่ 47 เหตุที่ไปลั่วเจิงรบเร้าขอไปกับท่านน้าในครั้งนี้ให้ได้ เพราะนางฝันไม่ค่อยเป็นมงคล ขณะกึ่งหลับกึ่งตื่น นางฝันว่าตนเองถูกงูเหลือมสีดำขนาดใหญ่ยักษ์ที่มิอาจหาสิ่งใดเปรียบตัวหนึ่งไล่ล่า ขณะที่งูเหลือมตัวนั้นอ้าปากใหญ่โตกำลังจะงับศีรษะของนาง นางก็สะดุ้งตื่นจากความฝัน หลังจากตื่นนอน สติของนางไม่ค่อยแจ่มใสเท่าใดนัก ขณะมึนงงสับสน ก็ทำจอกหยกขาวปนเขียวใบหนึ่งที่ท่านย่ามอบให้นางตกแตกเสียได้ เหตุบังเอิญที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ไปลั่วเจิงที่เกิดใหม่อีกครั้งบังเกิดความระแวง ราวกับจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นโดยไม่อาจคาดเดา ดังนั้นหลังอาหารเช้า เมื่อเฮอปี้หลันเอ่ยปากว่านางอยากไปกราบไหว้เจ้าแม่กวนอิมประธานบุตรที่ศาลเจ้า นางจึงร่ำร้องจะออกไปเป็นเพื่อนท่านนะ โดยแทบไม่ต้องคิด เจิงเอ๋อ อากาศข้างนอกหนาวเพียงนี้ เจ้าไม่ต้องออกไปลำบากกับน้าหรอก มีคนรับใช้กับสาวใช้ไปเป็นเพื่อนน้าแล้ว เจ้ายังกลัวว่าจะมีอะไรผิดพลาดอีกหรือ ไปลั่วเจิงยิ้มพลางกล่าวว่า ถึงอย่างไรอยู่ในจวนก็ไม่มีอะไรทำ ไม่สู้ออกไปหย่อนใจข้างนอกกับท่านน้าดีกว่า ภายในรถม้าใหญ่โต มีเพียงน้าหลานคู่นี้ คนรับใช้ชายสองคนกำลังบังคับรถม้า สาวใช้สองคนนั่งอยู่ด้านนอกคอยปรนนิบัติ โชคดีที่รถม้าคันนี้ใหญ่และกว้างขวางมากพอ ต่อให้นั่งกัน 7-8 คนก็ไม่มีปัญหา เฮอปี้หลันหยิกแก้มไปลั่วเจิงอย่างขบขันและอารมณ์ดี กล่าวขึ้นว่า นางหนูแอบขี้เกียจใกล้จะเติบใหญ่จนเป็นแม่นางเต็มตัวแล้วแท้ๆ กลับเอาแต่กระโดดขึ้นกระโดดลงอยู่ในจวนทั้งวัน ไม่ยอมเรียนงานเย็บปักถักร้อยกับบรรดาท่านป้าที่ฮูหยินผู้เฒ่าหามาให้เจ้า วันหน้าหากออกเรือนไป คอยดูเถิด สามีจะชังนำหน้าเจ้า เอ่ยถึงสามีในสมองของไปลั่วเจิง พลันผุดภาพใบหน้าของเจ้าจิ่งขึ้นมา เพียงพริบตา คนสองคนแยกจากกันมาครึ่งปีแล้ว นางรู้ว่าด้วยพระปรีชาสามารถขององค์ชายเก้าวันหน้าต้องฟันฝ่าจนมีผืนดินและแผ่นฟ้าเป็นของพระองค์เองอย่างแน่นอน ส่วนหยกมังกรคู่เกี้ยวหงที่องค์ชายเก้าให้คนนำมาส่งถึงมือนางก่อนเสด็จจากไปชิ้นนั้น คิดถึงตรงนี้มือของนางก็ลูบคลำถุงผ้าที่เอวอย่างลืมตัวจนกระทั่งแน่ใจว่าของชิ้นนั้นยังคงนอนนิ่งอยู่ภายในอย่างเรียบร้อยสมบูรณ์ หัวใจอันว้าวุ่นของนางจึงค่อยๆสงบลง ตอนนี้เองนางพลันรู้สึกว่ารถม้าที่กำลังมุ่งไปข้างหน้าอย่างมั่นคงกลับวิ่งเร็วขึ้นกระทันหัน ไม่นานเท่าใดสาวใช้ที่เฝ้าอยู่ด้านนอกก็ตกใจร้องเสียงหลง ไปลั่วเจิงพลันหัวใจเต้นรัวแหวกม่านรถออกถามว่า เกิดเรื่องอันใดขึ้น คุณหนูรองหมาสองตัวนั้นดูเหมือนไม่ค่อยปกติเลยเจ้าค่ะ อาเต๋อพยายามใช้แส้ทำให้มันวิ่งช้าลง แต่ม้ากลับไม่ฟังคำสั่งเอาเสียเลย ขณะกล่าวรถม้าทั้งคันก็ยิ่งโคลงเคลงมากขึ้น คนรับใช้ชายที่รับผิดชอบควบคุมม้าสองคนนั้นตวาดให้ม้าหยุดวิ่ง นึกไม่ถึงว่าม้าสองตัวนั้นไม่เพียงไม่มีวี่แววจะหยุดวิ่ง ตรงกันข้ามกลับยิ่งวิ่งเร็วขึ้น รถม้าทั้งคันจึงโคลงเคงรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ภายใต้การเคลื่อนไหวของม้าสองตัวนั้น เฮอปีหลันที่นั่งอยู่ในรถม้าหน้าซีดขาว จับขอบหน้าต่างของรถม้าไว้แน่น กลัวเหลือเกินว่าตนเองจะถูกเหวี่ยงออกนอกตัวรถ เพราะความโคลงเคงที่รุนแรงนี้ ไปลั่วเจิงนึกอยู่ในใจว่าไม่ได้การ ความไม่สบายใจที่แอบซ่อนอยู่ในหัวใจกลายเป็นจริงขึ้นมาในที่สุด เนื่องด้วยหมาสองตัวนั้นสูญเสียการควบคุมไปโดยสิ้นเชิง ชาวบ้านตามท้องถนนจึงถูกรถม้าที่ห่อตะบึงมาด้วยความเร็วสูงคันนี้ทำให้ตกใจจนพากันตั้งตัวไม่ติด มีสตรีจำนวนไม่น้อยที่พาเด็กมาด้วย ต่างพากันกรีดร้องเสียงหลง มีแผงขายผักสองสามแผงที่พลอยเดือดร้อนทั้งที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ถูกม้าที่คลุ้มคลั่งใช้กีบเท้าเตะแผงผักจนปลิวกระเด็น ครั้นเห็นว่าคนรับใช้ชายสองคนนั้นไร้ความสามารถในการควบคุมม้าโดยสิ้นเชิง ไปลั่วเจิงจึงดึงสาวใช้ที่อยู่ด้านนอกเข้ามาด้านใน กำชับเสียงเข้มงวดว่า ดูแลท่านนาข้าให้ดี ขณะกล่าวนางก็กระโจนออกไป ย่ำเท้าแผ่วเบา กระโดดปราดขึ้นไปนั่งคร่อมบนหลังม้าตัวหนึ่ง ขาทั้งสองข้างออกแรงหนีบลำตัวม้าไว้แน่น ยกมือขวาขึ้น สับสันมือใส่จุดลมปราณของม้าที่ตนขี่อยู่โดยแรง ม้าสีดำที่ถูกทำให้ตื่นตกใจตัวนั้น ยกเท้าคู่หน้าขึ้น พร้อมกับแผ่เสียงร้องยาวขึ้นฟ้าคราหนึ่ง ก่อนที่ร่างของมันจะอ่อนยวบ ล้มลงบนพื้นอย่างหนักหน่วงส่วนม้าที่คลุ้มคลั่งอีกตัวหนึ่ง หลังจากพรรคพวกของมันล้มลงไป ความเร็วก็ลดลงทันตา ไปลั่วเจิงไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอย กระโดดขึ้นไปบนหลังม้าอีกตัวหนึ่งอย่างว่องไว ทำอย่างเมื่อครู่ ไม่นานก็จัดการม้าที่สูญเสียการควบคุมสองตัว จนสลบไป ชาวบ้านตามท้องถนนที่ล้อมมุงดูเหตุการณ์นี้ ไม่มีใครไม่ปรบมือด้วยความชื่นชมทุกคนต่างรู้ว่าคุณหนูรองตระกูลไปผู้นี้เป็นเด็กหญิงผอมบางอ่อนแอ อายุเพียง10กว่าปีเท่านั้น แต่นางกลับสามารถหยุดยั้งเหตุการณ์ร้ายแรงด้วยตัวนางเพียงลำพังในชั่วพริบตาเดียว ถึงแม้ม้าสีดำสองตัวที่ถูกสกัดจุดเหน็บชาจะหมดสติล้มลงไปพร้อมกับเสียงร้องของมันแต่เนื่องด้วยตัวรถที่ลากมาข้างหลังมีแรงเฉื่อยมากเกินไป รถทั้งคันจึงถูกเหวี่ยงออกไปไกล เสียงหญิงสาวกรีดร้องดังออกมาจากในตัวรถ ไปลั่วเจิงไม่กล้าเสียเวลาแม้เพียงขณะเดียว ครั้นเห็นตัวรถค่อยๆหยุดนิ่ง พลันเข้าไปเปิดม่านของรถม้าทันที มองเห็นเฮ่อปี้หลันกำลังกลุมท้อง เหงื่อเม็ดโตเท่าเมล็ดถั่วผุดขึ้นตรงหน้าผาก ท่านนะ เป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ เฮอปี้หลันส่ายศีรษะหน้าซีดเผือด ปวดท้องเหลือเกิน ไปลั่วเจิงดึงสาวใช้ที่ยังตกใจไม่น้อยเข้ามาหากำชับเสียงเข้มงวดว่า กลับจวนไปบอกฮูหยินผู้เฒ่าให้เตรียมการคลอดเดี๋ยวนี้ นางกล่าวจบก็กระโดดลงจากตัวรถ เข้าไปขวางรถม้าคันหนึ่งกลางถนน ควักตั๋วเงินให้ปึกใหญ่ โดยไม่สนใจสีหน้าตื่นตกใจของคนที่อยู่บนรถม้า ท่านน้าของข้ากำลังจะคลอดลูก ข้าขอยืมรถม้าของเจ้าสักหน่อย แล้วตั๋วเงินปึกนี้จะเป็นของเจ้าทั้งหมด ผู้ที่นั่งอยู่ในรถม้าคันนั้น คือสตรีค่อนข้างมีอายุผู้หนึ่ง ดูจากเสื้อผ้าอาภรณ์ฐานะทางบ้านน่าจะไม่เลว แต่เมื่อเผชิญหน้ากับตั๋วเงินปึกใหญ่ที่ไปลั่วเจิงยื่นให้ นางก็ยังบังเกิดความโลภขึ้นมา กระโดดลงจากรถม้าทันที มอบรถม้าบ้านตนให้แก่เด็กหญิงที่เข้ามาขวางทางกลางถนน โดยแทบไม่ต้องคิด เนื่องด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นกระทันหันเกินไป เฮอปี้หลันที่เดิมทีควรคลอดในอีกราวครึ่งเดือน จึงคลอดก่อนกำหนด โชคดีที่ไปลั่วเจิงรับมือได้รวดเร็วพอ สะสางเหตุการณ์ได้ฉับไว ตอนที่เฮอปี้หลันถูกส่งตัวกลับจวนโห สติของนางก็เลือนรางเต็มที ฮูหยินผู้เฒ่าไปที่ได้รับแจ้งล่วงหน้าตกใจกับข่าวนี้จนเสียขวัญ ด้านหนึ่งสั่งให้คนลงมือตระเตรียมข้าวของทำคลอด อีกด้านหนึ่งกำชับให้คนรับใช้ในบ้านรีบเข้าวังไปแจ้งให้ไปเจิ้งเจียทราบ อาจเป็นเพราะเฮ่อปี้หลันกับลูกในท้องยังไม่ถึงคราวตาย หรืออาจเป็นเพราะจวนโหได้รับความคุ้มครองจากสวรรค์ สรุปคือด้วยความพร้อมใจและความพยายามของทุกคน เฮ่อปี้หลันที่คลอดก่อนกำหนดจึงให้กำเนิดเจ้าหนูตัวใหญ่อวบอ้วนที่หนักถึง8ชั่งออกมาอย่างราบรื่น เรื่องนี้ทำให้ตระกูลไปที่เดิมทียังตกอยู่ในความเศร้าโศกพลันย้อมด้วยกลิ่นอายแห่งความปิติยินดีเทียมฟ้า ระหว่างทางกลับจวนด้วยความรีบเร่งไปเจิ้งเจียได้ฟังคนรับใช้ในบ้านเล่าเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับภรรยาของตนขณะเดินทางไปศาลเจ้า ครั้นเข้ามาในจวนเขาก็แทบจะบุกเข้าไปในห้องคลอดทันทีเพราะอดทนไม่ไหวโชคดีที่ฮูหยินผู้เฒ่าไปห้ามไว้ทันเวลาเขาถึงไม่ได้บุกเข้าไปรบกวนการคลอดของภรรยา จวบจนเสียงร้องไห้จ้าของทารกน้อยกระทบแก้วหู จิตใจอันหวาดหวั่นของทุกคนถึงสงบลงในที่สุดเฮ่อปี้หลันที่เพิ่งคลอดลูกร่างกายอ่อนแอเป็นอย่างยิ่งทว่ามิได้ส่งผลกระทบต่อจิตใจอันร้อนรนอยากเห็นหน้าลูกของนางแต่อย่างใดแม่นมรีบอุ้มทารกน้อยที่เพิ่งคลอดออกมาให้นางได้ดูหน้ากระทั่งแน่ใจแล้วว่าลูกน้อยปลอดภัยสมบูรณ์เฮ่อปี้หลันถึงได้หลับไปอย่างสบายใจ อยู่ดีๆเหตุใดจึงเกิดเรื่องอันตรายเช่นนี้ได้หลังจากท่านหมอรับรองครั้งแล้วครั้งเล่าว่าเฮอปี้หลันกับลูกไม่มีอันตรายถึงชีวิตแน่นอน ฮูหยินผู้เฒ่าไปที่สบายใจในที่สุดจึงถามสิ่งที่ตนสงสัยอยู่ในใจออกมา สาวใช้ที่ก่อนหน้านี้ติดตามเฮอปี้หลันออกไปข้างนอกจวบจนบัดนี้ยังตกใจไม่หายตอนที่ฮูหยินผู้เฒ่าไปซักไซไล่เลียงก็พูดเพียงว่าม้าสองตัวนั้นคล้ายตื่นตกใจกับอะไรบางอย่าง ตอนแรกพวกมันยังดีๆอยู่ แต่กลับคลุ้มคลั่งขึ้นมากระทันหัน คนรับใช้ชายที่บังคับม้าสองคนก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแตกต่างกันไป หากมิใช่เพราะไปลั่วเจิงหยุดม้าได้ทันการ ไม่รู้ว่าป่านนี้พวกเขาจะบาดเจ็บสาหัสเพียงใด ฮึต้องโทษตัวนางเองที่ชอบอวดเก่ง ท่านพ่อบอกแล้วว่าไม่ให้นางไปไหว้เจ้าที่ศาลเจ้าแม่กวนอิม แต่นางจะไปให้ได้ ตอนนี้ดีแค่ไหน สุดท้ายก็เกิดเรื่องจนได้ ไปลั่วฉิงไม่มีความรู้สึกดีต่อเฮ่อปี้หลัน ขณะที่ทุกคนในจวนโหต่างเป็นห่วงว่าสองแม่ลูกคู่นั้นจะเกิดเหตุไม่คาดฝันอะไรขึ้นหรือไม่ นางกลับแอบหลบอยู่อีกด้าน คอยดูความครึกครื้นด้วยท่าทีราวกับผู้ชมคนหนึ่งเท่านั้น ถึงขั้นแอบคาดหวังอยู่ในใจ ทางที่ดีขอให้เป็นหนึ่งศพสองชีวิตไปเสียเลย ไม่ต้องมีชีวิตรอดกลับมาแม้แต่คนเดียว คำพูดของไปลั่วฉิงนำมาซึ่งสายตาโกรธเคืองของฮูหยินผู้เฒ่าไปอย่างรวดเร็ว นางตำหนิเสียงเกรี้ยวกราดว่า ปี้หลันเสี่ยงอันตรายไปศาลเจ้าแม่กวนอิม เพราะต้องการให้จวนของพวกเรามีทายาทชายเพิ่มมาอีกหนึ่งคน เมื่อครู่ตอนที่ทุกคนช่วยกันลงมือลงแรงไม่เห็นเงาของเจ้า พอถึงคราวพูดจาเย้ยหยันแดกดัน เจ้ากลับกระตือรือร้นเสียยิ่งกว่าใคร ไปลั่วฉิงที่ถูกตำหนิทำปากยื่นหน้าตาไม่พอใจ หลิวอีเหนียงเกรงว่าบุตรสาวของตนจะถูกลงโทษอะไรอีก จึงยิ้มพลางกล่าวโน้มน้าวว่า ขอเพียงคนไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว เจ้าว่าไป หูหยินช่างโชคดี มีบุญมากเหลือเกิน ประสบกับเรื่องอันตรายร้ายแรงเพียงนี้ ยังคลอดลูกออกมาได้อย่างราบรื่น เทพพยดาคุ้มครอง พระโพธิสัตว์ปกป้องอย่างแท้จริง นางกล่าววาจาอันเป็นมงคลไม่ขาดปาก ในคำพูดล้วนบ่งบอกว่ารู้สึกพึงพอใจ และปิติยินดีที่ชีวิตน้อยๆนั้นออกมาลืมตาดูโลกได้อย่างราบรื่น หากไม่รู้แต่แรกว่าหลิวอีเหนียงเป็นคนเช่นไร ไปลั่วเจิงในยามนี้ก็คงจะถูกหน้าตาที่ดูคล้ายเป็นกังวลและเคร่งเครียดของอีกฝ่ายหลอกได้สำเร็จแล้ว แต่นางรู้จักนิสัยใจคอของหลิวอีเหนียงดีเกินไป สตรีที่กลัวว่าใต้หล้าจะไม่วุ่นวายผู้นี้ ธาตุแท้ของนางอำมหิตเทียบได้กับอสรพิษ นางจะยินดีปรีดาที่ศัตรูหัวใจของนางปลอดภัยสมบูรณ์จากใจจริงได้อย่างไรเล่า แม้มีข้อกังขามากมายอยู่ในใจ แต่ไปลั่วเจิงกลับมิได้แสดงออกมาต่อหน้าทุกคน เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น ฟ้าเพิ่งสาง ไปลั่วเจิงก็มายังคอกม้าของจวนโหเพียงลำพัง ม้าสองตัวที่พยศเมื่อวานถูกคนรับใช้จูงกลับมาแล้ว ขณะนี้มันถูกล่ามอยู่ในคอกม้ากำลังกินหญ้าอย่างสบายใจ ท่าทางพวกมันสงบเสงี่ยมแสนเชื่อง ดูไม่ออกแม้แต่น้อยว่าเมื่อวานนี้อารมณ์ของพวกมันจะก้าวร้าวดุร้ายถึงขั้นอาจทำให้คนตายได้ คุณหนูรอง วันนี้ตื่นแต่เช้าจริงขอรับ เด็กรับใช้ที่รับผิดชอบป้อนหญ้าให้ม้า มีชื่อว่าอาเต๋อ อายุมากกว่าไปลั่วเจิงประมาณ 2-3 ปี เขามีผิวคล้ำ รูปร่างกำยำ ท่าทางซื่อๆไม่มีพิษภัย ไปลั่วเจิงยิ้มให้เขาพลางถามว่า อาเต๋อ ปกติมีเจ้าเพียงคนเดียวที่คอยดูแลป้อนหญ้าอาบน้ำให้ม้าพวกนี้หรือ ใช่แล้วขอรับ ท่านโหไม่อยู่จวนตลอดทั้งปี คนรับใช้ในจวนโหก็ไม่ได้มีมากมายล้นเหลือ พ่อบ้านบอกว่าหากเลี้ยงม้ามากเกินไปจะสิ้นเปลืองเงินทอง อีกทั้งไม่ได้ใช้งานจริง ดังนั้นในคอกม้าที่ใหญ่โตแห่งนี้รวมๆแล้วจึงมีม้าเพียงแค่10 กว่าตัว ให้คนในจวนได้ใช้งาน บ่าวดูแลพวกมันคนเดียวจึงไม่ได้หนักหนาอันใดขอรับ ไปลั่วเจิงพยักหน้า อีกทั้งเดินวนรอบม้าสองตัวนั้นที่มีปัญหา 2-3 รอบ อาเต๋อเห็นเช่นนั้นอดกล่าวมิได้ว่า เมื่อวานเกิดเรื่องใหญ่เพียงนั้นทำให้ทุกคนตกใจกลัวกันไปหมด ได้ยินพ่อบ้านบอกว่าท่านโหมีความประสงค์จะฆ่าม้าสองตัวที่ก่อเรื่องขอรับ พูดถึงตรงนี้ใบหน้าของอาเต๋อก็มีความเศร้าใจว่าพาน พูดอย่างไม่ปิดบังคุณหนูรอง ม้าสองตัวนี้ชื่อ จุยเฟิง อีกตัวหนึ่งชื่อ สัวเย่เลี้ยงอยู่ในจวนมาได้ 2-3 ปีแล้ว นิสัยเชื่องมากมาตลอด จึงถูกใช้งานบ่อย ใครก็นึกไม่ถึงว่าพวกมันจะก่อความวุ่นวายใหญ่โตเพียงนั้นได้ ไปลั่วเจิงกล่าวว่า วางใจเถิด ท่านพ่อของข้า ปากก็พูดไปอย่างนั้น หากต้องการฆ่าม้าสองตัวนี้จริง ไม่มีทางปล่อยมาถึงตอนนี้หรอก ยามนี้เอง เสียงของพ่อบ้านดังมาจากที่ไม่ไกลนัก บอกว่าฮูหยินผู้เฒ่าไป เรียกอาเต๋อไปสอบถาม คิดว่าฮูหยินผู้เฒ่าไป คงรู้สึกเช่นกันว่า เฮอปี้หลันเกิดเหตุไม่คาดฝันเมื่อวานนี้ ต้องเกี่ยวข้องกับม้าสองตัวนี้เป็นแน่ หลังจากอาเต๋อไปแล้ว ไปลั่วเจิงยังคงเดินวนเวียนอยู่ในคอกม้าต่อไป นางเชื่อมั่นในลางสังหรณ์ของตัวเองมาแต่ไหนแต่ไร ในคอกม้านี่ต้องมีความลับอันบอกใครไม่ได้ซ่อนไว้เป็นแน่ เป็นดังที่อาเต๋อกล่าว ม้า10 กว่าตัวที่เลี้ยงไว้ในจวนนี้ล้วนเป็นม้าชั้นดีที่คัดเลือกมาอย่างพิถีพิถัน ในยามที่พวกมันเป็นปกติย่อมไม่มีทางเกิดเหตุไม่คาดฝัน ดังเช่นเมื่อวานนี้ได้ ในเมื่อเกิดเหตุไม่คาดฝันกับม้าเหล่านี้ ก็อธิบายได้ว่าต้องมีใครจงใจทำให้มันเกิดขึ้น ทั่วใต้หล้านี้ คนที่หวังให้เฮ่อปี้หลัน ท่านน้าของนางเกิดเรื่องมากที่สุด มีอยู่แค่ไม่กี่คน มีแต่พวกอยู่ไม่สุขสองสามคนนั้น ชอบทำตัวเหมือนเต่ามุดหัวอยู่ในกระดอง แอบเค้นสมองคิดหาทางทำร้ายคนอื่นอยู่ในที่ลับ จี๊ดจี๊ด ไปลั่วเจิงถูกเสียงแหลมบาดหู ซึ่งดังมาจากมุมหนึ่ง ดึงดูดให้เข้าไปหา เห็นเพียงมุมหนึ่งของคอกม้า หนูสีเทาสองตัว ไม่รู้โผล่มาจากไหน กำลังโรมรันพันตูกันสุดชีวิต ดูผิดปกติเป็นอย่างยิ่ง คล้ายถูกบางสิ่งกระตุ้น หนูกัดกัน สำหรับไปลั่วเจิงแล้ว เป็นเรื่องแปลกใหม่จริงๆ นางเดินไปหาหนูสองตัวนี้อย่างเงียบเชียบ ค้นพบอย่างคาดไม่ถึงว่า หนูที่โดยปกติแล้วหวาดกลัวมนุษย์เป็นอย่างยิ่ง หลังจากได้ยินเสียงฝีเท้าของนาง ไม่เพียงไม่มีวี่แววจะหลบหนี ตรงกันข้าม ดวงตาแดงก่ำของพวกมันยังเบิกกว้าง ซ้ำยังปรี่เข้ามาหาไปลั่วเจิง หมายจะกัดนางอย่างไม่กลัวตาย โชคดีที่ไปลั่วเจิงยกเท้าขึ้นได้รวดเร็วพอ หนูที่คลุ้มคลั่งสองตัวนั้น จึงถูกนางเตะอย่างโหดร้าย ด้วยเท้าข้างละตัว จนตายอยู่ตรงมุม เดิมทีนางอยากเข้าไปดูว่าแท้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้นกับหนูสองตัวนั้น แต่กลับมองเห็นรูหนูรำไรอยู่ข้างกองหญ้าแห้งเสียก่อน หน้ารูหนูมีวัตถุสีขาวนวลชิ้นเล็กๆตกอยู่ ลักษณะเหมือนขนม ยามนี้มันถูกกัดแทะจนมองไม่ออกว่าคืออะไร หากไปลั่วเจิงเดาไม่ผิด หนูสองตัวนี้คงมาเจอขนมชิ้นนี้ จึงเข้าไปกัดกินด้วยความปรีดา และสาเหตุที่ทำให้หนูสองตัวคลุ้มคลั่ง คิดถึงตรงนี้ ไปลั่วเจิงจึงคล้อมตัวลง หยิบเศษวัตถุสีขาวก้อนนั้นขึ้นมาบีบ และดมดูโดยละเอียด กลิ่นนี้ช่างคุ้นเคยอย่างน่าประหลาด นึกถึงตอนที่นางแฝงตัวอยู่ในสนามรบ นางเคยได้กลิ่นนี้อยู่บ่อยครั้ง 3 วันต่อมา ไปลั่วเจิงมุ่งตรงมายังเรือนหาวถิงเก๋อ ถามฮูหยินผู้เฒ่าไป ถึงเรื่องที่ท่านน้าของตนเกือบตาย ระหว่างเดินทางไปศาลเจ้า นางมีความคิดเห็นจะสอบสวนเรื่องราวหรือไม่ เจิงเอ๋อ หรือเจ้ามีเบาะแสอะไรต่ออุบัติเหตุครั้งนี้ ท่านย่า ท่านเชื่อเจิงเอ๋อหรือไม่เจ้าคะ ถึงแม้ไปลั่วเจิงจะอายุยังน้อย แต่ฐานะของนางในหัวใจของฮูหยินผู้เฒ่าไป กลับสำคัญจนเรียกได้ว่าอยู่เหนือผู้อื่น เจิงเอ๋อ มีอะไรเจ้าก็พูดมาตรงๆเถิด ข้ารู้สึกว่าที่ม้าสองตัวนั้นคลุ้มคลั่งขึ้นมากระทันหัน เพราะมีคนจงใจก่อเหตุอยู่เบื้องหลังเจ้าค่ะ ถึงแม้คำตอบนี้จะอยู่ในความคาดหมายของฮูหยินผู้เฒ่าไป แต่ครั้นไปลั่วเจิงเป็นผู้เอ่ยปากออกมาเอง เหงื่อเย็นก็ยังผุดขึ้นเต็มแผ่นหลังของนาง เจ้ารู้ว่าผู้ที่ก่อเหตุเป็นใครมาจากไหนอย่างนั้นหรือ อยากรู้ว่าผู้ก่อเหตุเป็นใครมาจากไหน ไม่ยากแม้แต่น้อยทว่าตราบใดที่ยังไม่มีหลักฐาน ข้อสันนิษฐานใดๆล้วนไม่น่าเชื่อถือเจ้าค่ะ ฮูหยินผู้เฒ่าไปขมวดคิ้วถามว่า เจ้ามีวิธีอะไรดีๆอย่างนั้นหรือ ไปรั่วเจิงแย้มยิ้มพลางกล่าวว่า นับแต่โบราณมา สิ่งที่ยั่วยวนใจคนเรามากที่สุด ท่านทราบหรือไม่ว่าคืออะไร ฮูหยินผู้เฒ่าไปแทบไม่ต้องคิด ก็ตอบไปว่า ย่อมเป็นเงินทองแน่นอน ไปลั่วเจิงยิ้มบางๆกล่าวว่า ท่านย่า ท่านอยากดูละครสนุกมีสีสัน โดยไม่ต้องจ่ายเงินหรือไม่เจ้าคะ บ่ายวันนั้น คนทั้งจวนโห ตั้งแต่พ่อบ้านไปจนถึงบ่าวไพร่ทุกคน ล้วนถูกฮูหยินผู้เฒ่าไปสั่งให้มารวมตัวกันที่เรือนเฟิงอีเก๋อของจวนโห อาณาบริเวณของเรือนเฟิงอีเก๋อนั้นกว้างขวางอย่างยิ่ง เป็นสถานที่ซึ่งฮูหยินผู้เฒ่าไปใช้สั่งสอนอบรมบรรดาบ่าวไพร่ในจวนโดยเฉพาะ จวนโหจ้างคนรับใช้เอาไว้ไม่น้อย มีห้องครัว คอกม้า ห้องบัญชี ห้องซักล้าง มากมายหลากหลาย รวมเข้าด้วยกันแล้ว มีมากมายถึง100 กว่าคน ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้านายของจวนโห นอกจากเฮ่อปี้หลันที่นอนพักฟื้น หลังคลอดอยู่บนเตียง และคุณชายน้อยที่เพิ่งคลอดออกมาได้ไม่นานแล้ว คนที่เหลือถูกเรียกมารวมตัวกันที่เรือนเฟิงอีเก๋อแทบทุกคน
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ